ไปเจอครีมนะคะ ที่เขาโฆษณามาซื้อมาใช้นั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หน้าเป็นฝ้าแข็งอย่างเงี้ยละถ้าอย่างน้อยนะจริงมันแย่กว่านั้นเครียดนะไปไหนก็ปิดแมสพอกินข้าวอยากจะเปิดแค่นั้นกิน
อืมอืม
<laughs> นี่จริงๆ
แล้วทำไมถึงเปิดใจใช้ตัว Y8 คะ
จริงๆแล้วเห็นโฆษณาเยอะชั่งใจแหละเพราะเราไม่มีอะไรจะเสียดูสบู่ก้อนเดียวพอถ้าเสียก็
อ่าอ่าอ่า
ไม่เป็นไรอะไร
ก็คือตอนแรกไม่ได้คาดหวัง
ไม่ได้คาดหวังเลยค่ะ
ซื้อสบู่ก้อนหนึ่งมาลอง
ใช่ใช่เนี่ยอย่างคนนี้เขาทักเรานี่ที่บัดดี้คือหน้าใส
ค่ะ ค่ะ
ไม่กี่วันก่อนอะ
ค่ะ
มาเจอเขาเฮ้ยเฮ้ยหน้าใสขึ้นนะทำอะไร
อืมอืมอืม
เราก็คิดว่าฉีดฝ้าหายเปล่าไม่ใช่จูใช้นี่
ครีม Y8 Y8 คือ
เออ
Y8
อะไร
ดีใจเลย
Y8 คืออะไร
เนี่ย
อันนี้รีวิวเฮ้ยเขาว่าดีซื้อมาแล้วขอโทษนะคะ
ค่ะ
เอาไปทามือทาข้อศอกทาจุด
ใช้มาก่อน มันแพ้เสียก็
แ
ข้างนอกแทน
ทิ้งมั่ง
คือตัวไปเองก็เคยเป็นก็เลยพัฒนาสินค้าให้มันตอบโจทย์กับคนที่ใช้จริงๆก็คือแก้ปัญหาผิวได้จริงก็เลยแบบวันนี้ได้รับเคสจากน้องที่เป้ก็อยากจะมาเห็น feedback ว่าเอ้ยเป็นฝ้าเป็นมานานเท่าไหร่แล้วพอใช้
อืม ใช่ใช่ลองใช้จริงๆ
Y8 มันดีขึ้นขนาดไหน